ตื่นเต้น คู่รักหมื่นล้านอวดแฟชั่นก่อนคลอด เคาท์ดาวน์ต้อนรับลูกชาย ตื่นเต้นกันทั้งบ้านอีกไม่นานเกินรอพระเอกรูปหล่อ นิวชัยพลเตรียมขึ้นแท่นเป็นคุณพ่อป้ายแดง หลังจากที่ภรรยาสุดที่รักเมษากิตติมากำลังตั้งท้องลูกคนแรกอายุครรภ์กว่า สามสิบห้า สัปดาห์ และมีการเฉลยเพศแล้วเรียบร้อยเป็นลูกชาย คาดว่าเดือนเมษายนจะได้เห็นโฉมหน้าทายาทหมื่นล้าน ล่าสุดนิวชัยพลควงภรรยาเมษาถ่ายแบบแฟชั่นเซ็ตก่อนคลอด เก็บไว้เป็นความทรงจำดีๆ ซึ่งมีหลากหลายเซตน่ารักมามาพร้อมแคปชั่นระบุว่า บทบาทใหม่ของชีวิตกำลังจะเริ่มต้นขึ้น เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเมษา New Chapter จะเป็นอย่างไรไปชมภาพเต็มๆกันได้เลย